เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม KARUMA นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ 646 นะครับผมโอเควันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับว่าอันดับ
ก็สำหรับ
2 ของเซิร์ฟเวอร์ 646 นะก็เป็น ID ของผมเองนะว่า กดแพ็คไหนไปบ้างนะตรงนี้คือจะมาเติมสดๆนะครับเพราะว่าเม้นคลิปที่แล้วอะที่ผมลงไปอะ เขาบอกว่าอยากเห็นผมกดแพ็คสดๆนะรายวันนะแบบกดแพ็คไหนบ้างใช้เพชรอย่างไรบ้างแล้วก็ใช้พลังงานตรงไหนบ้างนะเดี๋ยวเรามากดแพ็คสดๆกันเลยดีกว่านะว่า ใน1วันอะเรากดแพ็คอะไรไปบ้างนะโอเคก่อนจะรับชมคลิปกันนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะผมกำลังจะถึง
ก็นะ
1,000 sub แล้วนะ ก็ใกล้จะถึง 1,000 sub แล้วนะครับผมโอเคนะก็ถ้าพร้อมมาแล้วนะครับไปดูกันเลยสำหรับการใช้เพชรนะครับอย่างแรกที่ผมจะไปซื้อเลยนะก็คือพลังงานนะจะซื้อถึง250นะแล้วก็ จะไม่ซื้อละหรือไม่นั่นก็252ครั้งอ่ะ252ครั้งเป็น500เพชรแล้วก็พอแล้วนะคือจะดองเพชรนะ แต่ตอนนี้ผมซื้อแค่นี้พอแหละ ส่วนพลังงานป่องม่วงเนี่ยอาจจะซื้อ265อีก1ครั้งนะแล้วก็พอแล้วนะไม่ซื้อแล้วนะสำหรับการใช้เงินนะครับผมก็จะซื้อแค่แพ็ค69นะตรงนี้นะแล้วก็จะมี1แพ็คที่ผมแนะนำก็คือ แพ็คนี้ ทางด้าน149บาทนี่ตัวแดง8ใบแล้วก็ตัวม่วงอีก2ใบต่อวันนะ ก็เดี๋ยวพอมาแล้วนะครับไปกดกันเลยดีกว่านะ69 1แพ็ค กดไป โอเค3ใบเหมือนเดิมนะเรากดไปแต่ละวันก็3ใบทุกวันนะ โอเคถือว่าสวยนะตรงนี้นะก็เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกแพ็คนึงครับก็เป็นแพ็คนี้นะครับทางด้าน149นั่นตรงนี้นะ ก็ทองกันแล้วนะครับไปกดไปเลย แพ็คนี้ก็จะได้ตัวแดง8ใบนะครับแล้วก็ตัวม่วง3ใบไอ้2ใบนะรวมกันเป็น3ใบของเรานะก็สำหรับแพ็ครายวันนะครับผมจะกดแค่นี้นะส่วนแพ็คสเต็ปอันนี้ ก็อยากกดอยู่นะ99อ่ะมันมีโอกาสได้ไง เศษใบก็มีลั่นอ่ะ ถ้าได้แค่เกลือก็ร้องอ่ะ99บาทไม่อยากเสียเงินฟรีนะตรงนี้นะ เรากด149ทุกวันดีกว่านะตรงนี้นะโอเค ส่วนแพ็คนี้ก็สำคัญนะใครอยากกดก็กดได้นะได้ตั๋วตั้ง1ใบนะ แต่ผมข้ามนะ แล้วก็อีกแพ็คนึงนะครับที่เราจะกดนะครับก็เป็นทางด้านแพ็ค35บาทตรงนี้นะเพราะว่า ซื้อเหมาอ่ะผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะถึงแม้มันจะได้ตั๋วม่วงก็จริงนะแต่179บาทอ่ะ ผมว่าเรามากดอันนี้ดีกว่า อ่ะ ไปกดแค่แพ็คเดียวนะตรงนี้นะก็ได้พลังงานมาอีก80พลังงานนะตรงนี้นะสำหรับรายนะครับสำหรับการกดแพ็คนะครับว่าผมจะเติมแพ็คไหนบ้างนะครับในรายวันนะก็จะเติมแค่นั้นนะคือแบบแพ็คหลักๆนะสำหรับสายเติมนะ
ก็จบรายวันนะ
คือผมก็ไม่ได้เติมอะไรแบบบ้าขนาดนั้นคือกดหมดนะคือก็เติม ประมาณนี้แหละรายวันนะคือใช้กดทุกวันเอานะ อันนี้ก็วันที่5รับไปนะสวยแล้วก็จะได้อาวุธจีน้อยไปนะพอเติมครบ5วันนะ วันนี้วันที่5พอดีนะของเซิร์ฟเวอร์นะ อาวุธจีน้อยถามว่าเอามาอัพไหมก็นั่นแหละอันนี้ยังไม่อัพเลยของไม่ใส่ จีนอตโปรโอเคใส่ไป ก็พลังงานตอนนี้นะครับอยู่ที่ 476,000นะตรงนี้นะ อันดับพลังเราก็อยู่ที่2ของเซิร์ฟเวอร์นะ ส่วนอันดับตัวไอ้พันด่านตัวละครนะครับก็อยู่ที่7แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่2นะครับเป็นด้านอัศวินจักรกลพลัง 140,000นะ ก็ห่างกับอันดับ1แค่6 20,000 อันดับ1เป็นทางด้านเสียเต้นะครับอัศวิน จักรกล passive 3นะตรงนี้นะก็พลังอยู่ที่160,000เรา140,000นะอันดับ2ก็137,000แต่ว่า passive 2เหมือนกันนะตรงนี้นะ คือมีเราคนเดียวนะครับที่เป็น passive 1นะ เราโดนกระทืบยับแน่ๆแต่มันไม่ต่างมากนะครับ passive 1 passive 2นะตรงนี้นะ ก็ตัวละครอันดับ1นะครับก็นี่นะเหมือนเดิมนะที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะไปรับชมกันได้เราเข้าไปดูที่ตัวละครกันดีกว่านี่
ก็เดี๋ยวนะ
ทางด้านตัวละครนะครับเราก็จะมีทางด้านอัศวินจักรกลนะนำทัพมานะ คือเป็น skill passive 1นะครับพลังอยู่ที่100,000นะแต่ว่าปา10 ล้านนะ ตอนนี้อัศวินจักรกลปา10 ล้านแล้วนะของที่ใส่ก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์3ดาวนะสีทองนะ ส่วนนี้ก็เป็น HP HP นะครับแล้วก็ HP ความเร็วนะแต่ถ้าเราไป PVP เราจะเปลี่ยนเป็นตรงนี้เป็น รองเท้า HP ความเร็ว ประมาณนี้ทางด้านตัวที่2นะครับที่ตามมาจากอัศวินจักรกลนะก็เป็นทางด้านน้องทัตสึมากินั่นเองนะ ทัตสึมากิ UR นะของก็เน้นทางด้านโจมตีไปนะไม่ต้องเน้นแบบไม่ต้องเน้นความเร็วนะทัตสึมากินะเพราะว่า เรามีไล่ ulti ไง ถ้าตัวไหนเปิดน้องก็ ulti อยู่ดีเห็นไหมไม่ต้องไล่ความเร็วก็ได้เอาแค่ damage ให้มันพอนะให้มันแบบปั่นแรงๆนะ อันนี้ก็เป็น2ดาวกับ1ดาวนะสำหรับตัวที่3นะครับก็เป็นทางด้านกระบองเหล็กนะกระบองเหล็กก็
ตรงนี้นะ
ของจะเน้นเป็นทางด้าน HP นะเพราะว่ากระบองเหล็กเหมือนจะต้องเน้น HP นะก็เลยใส่ HP ไปนะ ส่วนการอัพดาวตรงนี้ก็อย่างละ1นะครับถ้าไม่สุดจริงผมจะปั้นแค่1 1ไปก่อนนะแล้วก็จะปั้นตัวสุดๆอย่างกับอันเนี้ยสวินจักรกล เป็นตัวแบกอะเราจะปั้น2 2ไปนะ ปั้นตัวแบกก่อนแล้วที่เหลือก็ค่อยเอามากระจายกันนะประมาณนี้นะสำหรับการปั้นของผมนะ ต่อไปเป็นทางด้านปู่บอมนะก็ไม่มีอะไรมากนะปู่บอมก็ทุกคนควรรู้นะก็ปู่บอมฟินิกแมนจีนอสนะเป็นตัวไก่แจ้นะ สำหรับ ทัตสึมากิร่าง2กับวัคซีนแมนที่ผมไม่เอาเข้าทีมนะครับเพราะว่า ฟินิกแมนอ่ะมันดีกว่าตรงที่ เดี๋ยวนี้ meta สวินจักรกลอ่ะมันป่าตายเข้าใจไหมแต่ฟินิกแมนมันคืนชีพได้ไง เอามารับตีนแล้วเราก็เอาสวินจักรกลอ่ะปาดฆ่าเขาแทน ประมาณนี้นะครับการจัดทีม
สำหรับ
ทางด้านเฮาส์นะครับเราก็ปลดล็อก figure ไปนะ figure ไปถึงชั้นที่4แล้วนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็จะอัพดาวไปนะนี่อัพดาวของผมก็ประมาณนี้นะ2 2 2ไปก่อนนะ อัพตามขั้นตรงนี้นะเห็นไหมเห็นมุมขวาบนไหมเงื่อนไขต่อไประดับดาวทั้งหมดถึง6/8ก็คือ8ปุ๊บมันจะปลดล็อก skill ข้างล่างนี่มา พลังทีมเราก็จะบวกเยอะตามไปด้วยนะเห็นไหมบวกทุกตัวละครในเกมนะคือแบบ อันนี้คือดีมากบวกทุกตัวละครในเกมอะในบ้านอะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ปลดไป14ตัว ก็บวกมาประมาณนี้พลังโจมตีพลัง HP ต่อไปนะครับเป็นทางด้านนี่ ฝึกฝนนะ ฝึกฝนเราก็แนะนำให้กดทีละครั้งนะเห็นไหมเนี่ยอันนี้ผมกดไปก็กดไป เห็นไหมเด้งมาทีละ100อันนี้เกลือก็ยกแยก อันนี้บวก30อันนี้บวก98คือสาย ไอเนี่ยสายเขาเรียกว่าสายอาวุธอะผมไม่ค่อยมีตัวนะก็เลยพลังไม่ได้เพิ่มเยอะมากนะ ต้องไปสายเทคนิคนะถึงเราจะเพิ่มเยอะนะอันนี้เห็นไหมบวกมา100กว่าเป็น 470,000 ละ ก็ต่อไปนะครับสำหรับกิจกรรมการแจกการล็อกอินนะครับก็วันนี้แจกอีก10ตัวแดงนะคือเราดองไว้30แล้วนะตอนนี้นะก็แจกอีก30ตัวแดงนะครับตรงนี้นะก็ใครที่แบบมารับนะแล้วก็รอลุ้นใช่ไหมรอลุ้นวันพรุ่งนี้คือ10ตัวม่วง หลายคนคงรอลุ้นแน่ๆแล้วพรุ่งนี้10ตัวม่วงอะรอเกิดไง แต่ถ้าใครได้อะไรก็อย่าลืมมาเม้นบอกผมนะครับว่าพรุ่งนี้คุณได้อะไรนะสำหรับ10ตัวม่วงนะครับเป็นด้านกิจกรรมอัญเชิญนะสำหรับกิจกรรมอัญเชิญนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่3นะ
ต่อไป
คือเรามีทั้งหมด591แล้วนะเราสุ่มไปนะคิบะรอนก็ที่2 500นะส่วนเซเต้ก็1,000นะไม่น่ามีใครสู้ด้วยนะตรงนี้นะ ก็เราสุ่มอีก10ครั้งเราก็ได้ตัวม่วงอีก5ใบนะเราอาจจะสุ่มนะสุ่มเพื่อ เอาตัวม่วงมาการันตี นี่ การันตีรอบ2เราจะการันตีละเดี๋ยวเราไปสุ่มกันโอเคไหม มาทำการสุ่มกันดีกว่านะว่าเราจะได้อะไรนะเราเลือกไปทางด้าน นี่ผมพาไปดู เราเลือกทางด้านลูกแก้วไปนะ เราเลือกทางด้านลูกแก้วไปนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะตรงเรทไหมแต่ว่าผมไม่อยากได้นะลูกแก้วเหตุผลที่ผมไม่อยากได้ก็เพราะ นี่เราได้มาแล้วไงในการันตีแรก อันนี้มันจะสู่การันตี2แล้วนะผม ไปนะเดี๋ยวเราไปทำการ สุ่มตัวแดงอีก10ใบเพื่อเอานี่กันดีกว่านี่ตัวม่วง5ใบไป ลุย ตอนแรกก็กะจะไม่สุ่มนะแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะอีก5ใบนะเดี๋ยวเรามาเอากันเลยดีกว่า ไป รับไป ตึงๆนะ8ใบนะตรงนี้นะไป ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวม่วงกันต่อนะ ก็มาที่หน้านี้นะครับอีกแค่6ครั้งเราก็จะการันตีม่วงนะ ไปกดทีละครั้ง6ครั้งนะ อุ้ย สวย กดแค่ครั้งเดียวก่อนการันตีมาเลย แล้วแม่งมาจริงของแท้จัดอ่ะ แค่นั้นแหละครับน้องๆทีเดียวออก นี่ดูมือทองไม่ต้องขิงกันในกลุ่มอ่ะดูมือทอง เป็นไง ลูกแก้วฮีโร่มาแล้ว1ดาร์กชายรอเลย ซูเปอร์แอนดรอยดาร์กชายรอเลยผมมาแน่ เพราะว่าตอนนี้แต้มผมก็มีพอนะ คือนี่ก่อนจะไปสุ่มให้ครบ80มาดูนี่กัน ผมมีกล่องนี้1นะแล้วก็มีหินฮีโร่1ไอ้2เป็น3แล้วใช่ไหม เป็น3ฟังดีๆเป็น3มาแลกตรงนี้อีก1เป็น4ถ้าดาร์กชายมาคือเปิดได้ 100% นะถ้าดาร์กชายกิจกรรมใหม่มานะครั้งที่79ไป ก่อนการันตีโอเค ในที่สุดก็ถึงการรอคอยแล้วนะครับ79/80เราจะได้อะไรมาลุ้นกันครั้งการันตีดอกนี้ กดสุ่มไปเลย ดอกการันตี จะเกลือหรือไม่ จะไกลหรือเมื่อก็สุ่มไปอยู่ที่หมัดนี้แหละ ผมขอไม่เอาการันตีอ่ะไม่ต้องการันตีนะไม่ต้องโดนการันตีไม่ต้องโดนการันตี ไม่เอาโอเค ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สะเทือนไปทั้งโลก ฮะ โอ้ แล้วลูกแก้วผมอะ ตัวดีๆอะไม่มี ได้เฟย่าเปลวไฟมาในการันตี2จะรู้อะแต่ก็โอเคอยู่นะ ได้ลูกแก้วราชามาซ้ำเราก็ปลุกไม่ได้นะ แต่อยากได้ลูกแก้วตัวอื่นอะ ซอมบี้แมนได้ไหมม้าได้ไหมมาปลดล็อกอย่างเงี้ยเรามาได้ทำก่อนไง ซอมบี้แมนม้าอะไรเงี้ย ไม่มา สุดจะทนกับคนแบบเกม ไป กดไปโอเคได้ม่วงมาเกลือเลยแบบนี้พอเรากำลังเสริมหรือ แม็กสายฟ้าไหมโอเค เกลือไป กดไปไม่ต้องลุ้นละ ตามแบบเริ่มเกมก็ดวงดีอยู่นะแต่พอสุ่มไปปุ๊บโอ้โหเฟย่าเปลวไฟจะฉลอง5 ปีนะครับก็จากเพชรรายวันตรงนี้นะแล้วก็อันนี้ ผมได้ไปในด้านหินฮีโร่ไปนะ เพื่อจะรอรักช้าแหละแต่มันก็มาแล้วแหละก็ไม่ต้องรีบแล้วทีเนี้ย เราได้แล้วนะส่วนแพ็คอันนี้ก็เอ้ยวันนี้มันรีหรอ35 บาทอะ ใช่หรือรีหรือ อ้าวรีก็จัดดิ35 บาทถูกๆกดไปเลยคุ้มๆอันนี้มันขึ้นอะไรอ่ะมันขึ้นเราเล่นเหรอ คือต้องเล่นใช่ไหมโอเคตันละไม่เล่นนะตรงนี้ ต่อไปเค้กนะครับ เค้กก็เวลาวันมารับไป คือผมจะบอกนะครับลูกไอเนี่ยมันแจกฟรีๆนะคือไม่ต้องเติมก็มีโอกาสได้นะถ้ามันได้แบบไม่ซ้ำกันนะนี่ผมยังไม่ชัวร์นะอันนี้คือ สายฟรีมีโอกาสได้แต่ว่า ลูกแก้วอะ ยังไงคุณก็ไม่ได้นะสายฟรีนะผมบอกเลย นอกจากคุณจะแบบดวงดีจริงๆอะที่เปิดได้200 200คือที่ผมพูด200เนี่ยคือการตรงนี้นะ กดกล่องนม1ครั้งตุ้มจะได้มา20เห็นไหมอันนี้คือเกลือแต่บางคนได้200นะเมื่อกี้ผมได้ไป100ตึงๆนะ กดไป เห็นไหมได้มา50แต่ละครั้งมันจะไม่เท่ากันนะครับมันจะสุ่มเอานะตรงนี้นะ ก็ใครที่ดวงดีหน่อยก็มีโอกาสได้ดีๆไปนะตรงนี้นะคือ ผมก็ลุ้นนะ ลุ้นให้ได้แบบ อันนี้ เอามาดองเก็บไว้นะ ที่สำคัญสำหรับผมนะก็จะมี อันนี้1อันแล้วก็อันนี้ที่ผมจะแลกอ่ะ อันนี้1แล้วก็อันนี้1นะที่ผมจะแลกมีแค่นี้นะ2อย่าง ส่วนกระบองเหล็ก พอผมน่าจะไม่เอากระบองเหล็กนะ ไม่ไหวมัน ไหนๆเราก็จะไปเอานี่แล้วอ่ะดักชายอ่ะเราไปปั้นดักชายกับอันนั้นดีกว่า กระบองเหล็กเราข้ามนะเรารอไปเอาซุยริวนะ support ประมาณนั้น การตั้งแผนเล่นของผมนะ ส่วนนี้ถ้าเดี๋ยวกดให้ดูไหม1แพ็ค อยากกดอยู่ คือเดี๋ยวผมดูคูปองก่อนนะว่าแบบไอ้นี่ไหม คูปองมี250ถ้าเรากดไป100ก็ประมาณ20ปอง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพี่ออยนะเดี๋ยวเรากดไปเลย กดมาแบบให้ดูกันนะเพราะว่าอย่างน้อยอะ149อ่ะถ้าเราได้ตั๋วม่วงเยอะก็คุ้มนะตรงนี้ ไป ได้มา5มาดูกันนะ1ครั้งเห็นไหมได้100เป็นไง เป็นไง โอ้โหในนี้ได้20พักเลย เฮ้ยได้ซ้ำ เห็นไหม การทำคลิปครั้งนี้ถือว่าคุ้มแหละคือเติมไปคือคุ้มมันได้ทำให้เราได้รู้นะครับว่า มันมีโอกาสซ้ำ สายฟรีมีโอกาสไม่ได้ด้วยตัวนี้อย่าเพิ่งดีใจไป เห็นไหมซ้ำอีกแล้วเป็นไง มันซ้ำบ่อยมากอะตุ้มอันนี้50โอเคไม่ซ้ำต้องลุ้นให้ไม่ซ้ำเท่านั้นนะตรงนี้นะเราก็ได้แต้มอันนี้มา600แล้วเห็นไหมอ่ะขาดอีก8,000ผมมีโอกาสได้นะถ้าเติมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอันนี้เฉพาะสายเติมนะสายเติมยังแบบห่างไกลเลยนะแต่ฟรีก็นั่นแหละน่าจะแบบ เลิกมองได้เลยอ่ะ น่าจะไม่ได้แน่ถามใช่ไหมครับว่ากระบองเหล็กผมได้มาจากไหนดูตรงนี้ไงยังไงล่ะแพ็คขายตรงเป็นไงแพ็คขายตรงนะครับอยู่ที่ราคา
หลายคน มา
2,800 นะใครที่มีงบนะครับแล้วก็ชอบกระบองเหล็กนะครับจัดได้เลย คือแม่งเป็นตัวที่หล่อเท่จัดดูผมมันดิโอ้โหยังหล่อเป็นแพ็คขายตรงนะที่แพ็คก็แพ็คขายตรงจริงๆนะคือแบบกดปุ๊บ เราจะได้หินพวกตื่น กระบองเหล็กมา1อัน UR แล้วก็หินพัฒนา4ลูกโอเคนะ คือเปิดใช้ปุ๊บมันได้เลยกระบอง UR แล้วก็ได้เศษ13เศษแล้วก็ได้อันนี้มานะ มาแบบง่ายๆนะตรงนี้นะ ก็ใครที่ชอบกระบองเหล็ก หรือว่าอย่างไรก็มากดกันได้นะ2,800ไม่ต้องไปรอกิจกรรมมันนั้นนะเพราะว่ากิจกรรมมันเนี้ยกิจกรรมเค้กอะ กว่าคุณจะได้อะคุณต้องซื้อนี่1แล้วก็ไอ้นี่1แล้วคุณก็ต้องไปหาหินอีกผมพูดถูกไหมคุณต้องไปหาหินอีกเพราะว่ามันใช้สีในการปลุกตื่นสำหรับการดูโฆษณารายวันนะครับเราจะดูทางด้านเอาของทองไปก่อนนะ คือเราจะรีบเอาของทองนะตรงนี้นะไป ดูของทองกัน คือผมไม่สนนะครับว่าใครจะเวลน้ำผมหรือยังไงอะไรยังไงอะคือเวลอะมันตามกันได้อยู่แล้วแต่ว่า ของทองอะมาตามกันไม่ได้มันต้องเวล70อีกนาน เรารีบลุ้นไงถ้าของทองเราไวพลังเราก็จะไปไวก็สำหรับบอสนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่บอสตัวนี้นะเป็นทางด้านโกริบาสนะครับตรงนี้นะ เราจบบอสด้วงมาในวันแรกแล้วก็วันที่2ก็ทางด้านจบเมลซากาศนะเมื่อวันนี้เป็นวันที่3ก็ จบเกือบจบโกริบาสนะได้ไปครึ่งนึงวันนี้ก็น่าจะได้อีกครึ่งนึงนะ เอาไว้สักหลัง7วันเข้ามาจบโกริบาสนะ แล้วก็อีกไม่นานก็จะไปจบเกมเดียวกันชุบกันอ่ะ คือเดี๋ยวผมคุมเองนะกิลนะเดี๋ยวแบบเคลียร์เองแบบ ลุยเลยมาดูกันนะคนในกิลแล้วมีใครบ้างนะ ก็ขอบอกกันนะครับว่าดึง top เซิร์ฟมาทุกคนนะ ยกเว้นคนนี้นะครับคนนี้ไม่ใช่ top เซิร์ฟนะคือแบบดึงมาเพื่อแบบ มาตบเล่นอะอย่างเงี้ย ดึงมาตบเล่นอย่างนี้เลยนี่ตบอย่างเงี้ย เห็นไหมพี่กี้เขาก็จะเอาที่มารับตีนนะแต่ นั่นแหละ เอาฟินิกแมนมารับตีนแต่ว่าเขาเอา อัศวินจักรกลไว้ข้างบนคือยังไงวะ ผมงง นี่ ปาไป ยังไงเราก็ชนะนะเพราะว่าเรามีกระบองเหล็กด้วยแล้วก็มีทัพซึมากิด้วยนะตรงนี้นะ ล่วงไปหนึ่ง โจมตีเหนือขีดจำกัดของกีกี้ขึ้นมาตุ้มบอมเราตายแต่ว่าอัศวินจักรกลเรา damage ไม่เข้าเลย ทีนี้อัศวินจักรกลเราบอกจิบจิบมากมดกัดหรือเปล่าจีนอต ulti ขึ้นไป 68,000อัศวินนอนไปแต่ไม่ร่วง ซึมากิไล่โจมตีต่อ ร่วงไหม ทัศมากิปาด ฟุบุกิตาม ล่วงล่วงสวยเกิดใหม่ ถือว่าเราได้ตายเกิดของราชากิกกี้ไปนะตรงนี้แล้วเราปาดขึ้นมาถ้าซื้อเมื่อกี้เราตาย แล้วก็ปาดมาอีกรอบนึงเหนือขีดจำกัดมาที่จีนอตติดไม่ดับ ไป ฟินิกแมนลุกขึ้นมาแล้วหงไฟบรายกันยิงไป10,000แทบไม่เข้านะ แต่ว่ามาสู่ turn 2ของเราปาดไปโจมตีเหนือขีดจำกัดอัศวินจักรกลไปได้ข่าวทำคลิป16ไม่ใช่หรอ นี่ละ16ไหมล่ะ16ไหมล่ะราชากิกกี้16หรอจีนอสบอกระเบิดปืนจากกลจากจีนอสฟังผมไป ตูม damage เข้าไป 4,600 damage หรือตดเนี่ย แต่ว่าฝั่งกิกกี้ก็ปาดขึ้นมา เหมือนกันนะตรงนี้นะแล้วฟินิกแมนกิกกี้ไม่เกิดหรอ คืออามารับตีนยังไงคือไม่เกิดงั้นก็ขอปาดขึ้นไปก็แล้วกัน ตูม เมื่อกี้2 ล้านหรือ20 ล้านอะ damage เท่าไหร่นะ ตุ้ม damage กิกกี้ปาดขึ้นมานะ โจมตีเหนือขีดจำกัดมาที่2 ล้านนะตรงนี้นะ2 ล้าน ฟินิกแมนบอกขอหงลูกไฟบรรลัยกันไปอีกสักดอกนึง ตูมไม่ตายไม่ให้เข้าเลยนะ รับตีนตึงๆนะฟินิกแมนเรานะเห็นไหมเนี่ยการวางทีมมันมีผลนะ คือเอาฟินิกแมนมารับตีนเห็นไหมสวินจักรกลผมยังไม่ตายเลยนะตรงนี้นะคือตายศูนย์อะ คือไม่ตายเลยง่ายๆนี่ความตายมาเยอะละ ตุ้มอ่ะไม่เข้า อะไรนะกิกกี้ทำไรอ่ะ ปาดไม่เข้าเลยเหรอนี่ของจริงอยู่ตรงนี้ล่วง ลงไปนอนแดนแล้วปาดขึ้นมาเป็นไง ดูกันจะเข้ากี่ร้อย damage ปาดมา300,000เบามากตดหรือ damage เนี่ย ตุ้ม200,000 damage อุ้ยเราตายไปแต่เราคืนชีพกลับมาแล้วไง ยิ่งคืนชีพยิ่งโหดแค่นั้นแหละ400,000เอ้ย4 ล้าน damage 4 ล้าน damage ที่ปาดขึ้นมาแล้วก็ปาดกันไปปาดกันมานะตรงนี้นะ ปาดกันไปปาดกันมาเข้าสู่ turn ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะอัศวินจักรกลนะ turn ที่5นะ turn ที่6น่าจะปิดงานนะตรงนี้นะ เขาก็ทำการไล่ปาดขึ้นมานะต่อไปนะครับเราก็ไล่ปาดเขาคืนไปนะครับเพราะเขาปาดเราตายนะ คือต่างคนต่างปาดแล้ว10 ล้าน damage ตายไป10 ล้าน damage ไม่ถึง turn ที่6นะ damage 96% นะตรงนี้นะ มาดู damage จากนั้นเราตีไปทั้งหมด25 ล้านนะ damage นะ คืออัศวินจักรกลคนเดียว damage 25 ล้านตึงๆนะตรงนี้นะ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับใครที่คิดเห็นยังไงนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าแบบอยากให้ผมทำคลิปยังไงนะแล้วก็อยากให้ผมทำแบบไหนนะผมพร้อมจัดให้ตลอดนะคือแบบ อยากได้แบบไหนอยากดูแบบไหนก็พร้อมทำให้ตลอดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะตอนนี้เราพุ่งสู่ 1,000 sub แล้วนะ กำลังไปถึง 1,000 sub นะ มีเป้าหมายชัดเจนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
โอเค
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ